พรรคก้าวไกลต้องทำอย่างไรถึงจะได้เป็นรัฐบาล และได้ขึ้นบริหารประเทศชาติ สวัสดีครับทุกท่านพบกับช่อง YouTube เราอีกแล้วนะครับกับ The Code Talk Radio ช่องที่จะนำข้อมูลสาระจากทั่วทุกมุมโลกมาเล่าให้ทุกคนฟัง เพื่อให้ได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อย และในวันนี้นะครับเราก็นำประเด็นที่ร้อนแรงในโซเชียลของประเทศไทยนะครับ นั่นก็คือข่าวที่พรรคก้าวไกลโดนศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะครับ ซึ่งก็เป็นข้อมูลอย่างที่ทุกคนได้รับทราบกัน แต่ทีนี้มันเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจอยู่ประเด็นหนึ่งนะครับ มีคนตั้งคำถามว่า แล้วต้องทำอย่างไรล่ะ พรรคก้าวไกลถึงจะได้เป็นรัฐบาล ได้มีโอกาสบริหารประเทศ เราก็เลยพยายามรวบรวมข้อมูลจากคอมเมนต์ในโซเชียลทุกฝ่าย ข่าวสารต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวจากฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาหรือฝั่งที่พยายามเป็นกลาง หรือฝั่งที่เป็นกลางอยู่แล้วนะครับ เอามาสรุปให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังนะครับ ไปฟังกันเลยครับ พรรคก้าวไกลนั้นเป็นพรรคการเมืองที่มีนโยบายที่ก้าวหน้าและสร้างสรรค์ ซึ่งสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง และสังคมของประเทศไทย อย่างไรก็ตาม พรรคก้าวไกลยังต้องเผชิญกับอุปสรรคหลายประการ ในการก้าวขึ้นเป็นรัฐบาลในการบริหารประเทศ อุปสรรคแรกของพรรคก้าวไกลนะครับ ก็คือเป็นพรรคการเมืองขนาดเล็ก เมื่อเทียบกับพรรคการเมืองใหญ่ๆ เช่นพรรคเพื่อไทย พลังประชารัฐ ประชาธิปัตย์ รวมไทยสร้างชาติ ซึ่งเป็นพรรคการเมืองขนาดใหญ่ที่มีฐานเสียงอยู่ในภาคต่างๆของไทย พรรคก้าวไกลจึงต้องหาพันธมิตรทางการเมือง เพื่อเพิ่มเสียงสนับสนุนในสภาผู้แทนราษฎร พรรคก้าวไกลสามารถหาพันธมิตรทางการเมืองกับพรรคการเมืองอื่นๆได้หลายวิธี ตัวอย่างเช่น พรรคก้าวไกลสามารถร่วมมือกับพรรคการเมืองขนาดเล็ก หรือพรรคการเมืองที่มีนโยบายใกล้เคียงกัน โดยอาจรวมกันเสนอเป็นรัฐบาลผสม หรือเข้าร่วมเป็นพรรคร่วมรัฐบาลกับพรรคการเมืองขนาดใหญ่ก็ได้ หากพรรคก้าวไกลสามารถหาพันธมิตรทางการเมืองได้สำเร็จ พรรคก้าวไกลก็จะมีโอกาสที่จะก้าวขึ้นเป็นรัฐบาลบริหารประเทศไทยได้มากขึ้น อุปสรรคประการที่ 2 คือ พรรคก้าวไกลมีนโยบายที่ก้าวหน้า และอาจถูกมองว่าเป็นนโยบายที่ล้มล้างสถาบันหลักของประเทศ ซึ่งอาจทำให้พรรคก้าวไกลไม่ได้รับการสนับสนุนจากประชาชนบางส่วน และพรรคก้าวไกลเนี่ยสามารถปรับนโยบายให้มีความเป็นกลางมากขึ้นได้ โดยอาจลดความก้าวหน้าของนโยบายบางประการ หรือปรับนโยบายสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนส่วนใหญ่ให้มากขึ้น ตัวอย่างเช่น พรรคก้าวไกลสามารถปรับนโยบายการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้มีความเป็นกลางมากขึ้น โดยอาจลดจำนวนสว หรือลดอำนาจของสวในการพิจารณากฎหมาย หากพรรคก้าวไกลสามารถปรับนโยบายให้มีความเป็นกลางมากขึ้นได้ พรรคก้าวไกลก็จะมีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนจากประชาชนมากขึ้น อุปสรรคประการที่ 3 คือ พรรคก้าวไกลยังมีประสบการณ์ทางการเมืองไม่มากนัก เมื่อเทียบกับพรรคการเมืองขนาดใหญ่ที่มีมานานหลายสิบปี พรรคก้าวไกลจึงต้องพิสูจน์ตัวเองว่าสามารถบริหารประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ พรรคก้าวไกลสามารถเพิ่มประสบการณ์ทำงานการเมืองกับสมาชิกได้ โดยอาจส่งสมาชิกพรรคลงสมัครเลือกตั้งในตำแหน่งต่างๆในระดับท้องถิ่นและระดับชาติเพื่อฝึกฝนทักษะทางการเมือง ตัวอย่างเช่น พรรคก้าวไกลส่งสมาชิกพรรคลงสมัครเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือนายกเทศมนตรีในการเลือกตั้งระดับท้องถิ่น หากพรรคก้าวไกลสามารถเพิ่มประสบการณ์ทางการเมืองให้กับสมาชิกพรรคได้ พรรคก้าวไกลก็จะมีโอกาสได้บริหารประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้นะครับ พรรคก้าวไกลยังควรให้ความสำคัญกับการสื่อสารนโยบายไปยังประชาชน โดยพรรคก้าวไกลควรใช้สื่อสังคมออนไลน์และสื่ออื่นๆ เพื่อเผยแพร่นโยบายของพรรคให้เป็นที่รู้จักและเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้น พรรคก้าวไกลควรเน้นย้ำถึงประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับจากนโยบายของพรรค เพื่อให้ประชาชนเกิดความเชื่อมั่นและสนับสนุนก้าวไกล หากพรรคก้าวไกลสามารถสื่อสารนโยบายไปยังประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ พรรคก้าวไกลก็จะมีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนจากประชาชนมากขึ้น ในการเลือกตั้งครั้งต่อไป และอาจก้าวเป็นรัฐบาลบริหารประเทศไทยได้ในที่สุด และนอกจากนี้นะครับ ทางกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลนะครับ ควรคัดเลือกผู้สมัครสสหรือผู้สมัครลงท้องถิ่นอย่างมีคุณภาพให้มากขึ้น เพื่อเป็นชื่อเป็นเสียงเป็นหน้าเป็นตาให้กับพรรคนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ พรรคก้าวไกลควรลดแรงปะทะระหว่างฝ่ายตรงข้ามกับฝ่ายตัวเอง คัดเลือกผู้สมัครสส ที่มีคุณภาพโดยแท้จริง ลดการหยาบคาย ลดการล่าซอมบี้ล่าแม่มด และความเห็นที่น่าสนใจของฝ่ายตรงข้ามที่ไม่ชอบก้าวไกลเลยนะครับ เขาบอกว่าถ้าลดเรื่องสถาบันลงไป ทำให้ทุกคนเชื่อจริงๆว่าไม่แตะต้องสถาบันไม่ล้มล้างสถาบัน ตั้งใจจะทำให้สถาบันมีเกียรติจริงๆอย่างที่เขาพูดเนี่ย ฝ่ายที่เป็นอนุรักษ์นิยมเนี่ยก็พร้อมที่จะมากาให้พรรคก้าวไกลนะครับ เพราะว่าพรรคก้าวไกลมีนโยบายหลายๆอย่างที่น่าสนใจมากๆนะครับ และความเห็นอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจนะครับ เขาบอกว่าการที่พรรคก้าวไกลตั้งตัวเป็นศัตรูกับนายทุนและตั้งตัวเป็นศัตรูกับกองทัพ มันทำให้ทางกองทัพและเหล่านายทุนทั้งหลายหวาดกลัวก้าวไกลและไม่ต้องการให้ก้าวไกลมีจุดยืนทางการเมือง และทางออกที่ดีที่เหมาะสมในตอนนี้นะครับ พรรคก้าวไกลต้องถอยหลังลดการตั้งเป็นศัตรูกับกองทัพและเป็นศัตรูกับนายทุน จริงๆ แล้วคนไทยเนี่ยต้องการความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะครับ แต่เราก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ว่าประเทศไทยนั้นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแบบพลิกฝ่ามือได้ทันทีนะครับ ฉะนั้นแล้วบริบทที่เหมาะสมที่สุดก็คือการลดลาวาศอกนะครับ ถอยคนละก้าว เจรจาหาจุดร่วม ให้ทุกฝ่ายวินวินทุกส่วนนะครับ แล้วตรงใดตรงหนึ่งที่มันควรแก้ไข เราก็ค่อยขยับแก้ไขไปตามยุคสมัยครับ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่า ประเด็นของเรื่องคำพูด การโกหก คำมั่นสัญญา การพลิกลิ้นนะครับ เข้าใจแหละว่าการเป็นนักการเมือง มันก็ต้องมีแบบนี้บ้าง แต่ถ้าก้าวไกลพิสูจน์ให้ทุกคนและฝ่ายตรงข้ามเห็นว่า เขาพูดจริงทำจริงไม่พลิกลิ้นไม่โกหก ก็จะสามารถดึงคะแนนนิยมจากฝ่ายตรงข้าม ที่ตัวเองเรียกว่าสลิ่มนั้นกลับมากาก้าวไกลได้นะครับ แต่ต้องทำอย่างจริงใจนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจเช่นกันนะครับ ฝ่ายตรงข้ามที่ไม่เอาก้าวไกลเลย เขามองว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นพรรคที่ก้าวร้าว เป็นพรรคที่ชอบใช้ความรุนแรง เป็นพรรคที่มุทะลุด้านความคิด ถ้าลดลาวาศอกด้านนี้ได้ ฝ่ายที่มีอำนาจก็พร้อมให้โอกาสก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลและได้บริหารประเทศครับ และอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญนะครับ ความเหมาะสมในการเป็นตัวแทนพรรค ผู้สมัครควรมีอุดมการณ์และนโยบายที่สอดคล้องกับพรรคก้าวไกล มีทักษะและประสบการณ์ทางการเมือง สามารถทำงานการเมืองร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ เท่าที่สังเกตในโซเชียลนะครับ พรรคก้าวไกลมีฐานเสียงคนรุ่นใหม่ที่เหนียวแน่นมากๆ แต่ยังขาดอำนาจจากคนรุ่นเก่า ฉะนั้นจะทำอย่างไรเพื่อให้ได้อำนาจจากคนรุ่นเก่า ก็คือ 1 เลยครับ ลดเรื่องสถาบันนะครับ ไม่ตั้งตัวเป็นศัตรูกับสถาบัน ทำให้ฝ่ายอนุรักษ์นิยมเชื่อว่าเลิกล้มความตั้งใจในการล้มล้างสถาบัน 2. พรรคก้าวไกลควรทำให้กองทัพเห็นและรู้สึกว่าพรรคก้าวไกลไม่ได้เป็นศัตรูกับกองทัพและความมั่นคงของชาติ 3. พรรคก้าวไกลควรถอยเรื่องนายทุนในการสลายทุนผูกขาด ทำให้นายทุนต่างๆเข้าใจว่าก้าวไกลไม่ได้มาเพื่อตัดแข้งตัดขานายทุนจนไม่เหลืออะไร ควรจะหาจุดร่วมระหว่างนายทุน รัฐบาล ประชาชนให้มีผลประโยชน์วินวินทุกฝ่าย 4. นะครับ คัดเลือกผู้สมัครก้าวไกลที่มีประสิทธิภาพ มีประสบการณ์ทำงาน ถ้าไม่มีประสบการณ์ ควรเทรนและอบรมเอาผู้เชี่ยวชาญมาติวเตอร์นักการเมืองให้แข็งและมีประสบการณ์มากขึ้น โดยเฉพาะทักษะการสื่อสาร และนี่ก็เป็นข้อมูลบางส่วนนะครับที่เราเอามาเล่าให้ฟังนะครับ ถ้าเราเอาข้อมูลมาทั้งหมดเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับ เอาเป็นว่าถ้าทุกคนฟังแล้วมีข้อคิดเห็นอย่างไร มีข้อมูลอะไรก็มาคอมเมนต์บอกกันนะครับ แล้วถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอโทษทุกฝ่ายด้วยนะครับ ผมไม่อยากให้ประเทศไทยขัดแย้งกันไปมากกว่านี้นะครับ เราคุยกันได้ด้วยเหตุและผลนะครับ ใจเย็นๆนะครับ คนที่เป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยม และเป็นฝ่ายหัวก้าวหน้า ยังไงเราก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ในสังคมเดียวกัน แผ่นผืนดินไทยเดียวกันนะครับ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะครับผม และถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเราด้วยนะครับ อย่าลืมกดแชร์บทความนี้ไปตามกลุ่มไลน์ต่างๆนะครับ เพื่อให้คนที่คุณรัก คนที่คุณหวังดี หรือเพื่อนของคุณได้ฟังข้อมูลดีๆเหล่านี้นะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ